นี่นะอาหารของเธอฉันเหลือให้
งั้นฉันขอให้แกเนี่ยไปยืนตากแดดทอดไข่ดาวจนไข่เนี่ยมันสุกก็แล้วกันนะ
ไปถอนหญ้าที่สนามให้เดี๋ยวนี้ยังไม่ต้องกินข้าวนะ
อีกไม่กี่วันแล้วสินะฉันก็จะได้กลับมาใส่ชุดสีแดงของฉัน
เธอช่วยลงไปเก็บแล้วเอาไปไว้ที่โต๊ะทำงานให้ฉันหน่อยนะ โอ้ย <laughs>
นี่ไงเสร็จเรียบร้อย เมนูกุ้งเผาลุยสวนหูยแอบกินเองดีไหมเนี่ย นี่ค่ะคุณอาย เมนูกุ้งเผาลุยสวน
บัว
ค่ะคุณอาย
นี่นะอาหารของเธอฉันเหลือให้ อ่ะ เปลือกกุ้ง แล้วฉันก็เหลือข้าวให้เธอด้วยนะเอาไปกินตั้งใจทำงานแล้วอย่าอู้งานละ
ค่ะ
นี่มัทฉะของโปรดคุณอาย บัว เจบัว
อะไร
เอามัทฉะแก้วนี้เนี่ยไปเสริมให้คุณอายระวังนะ แล้วฉะแก้วเนี่ยราคา 3,900 บาท ถือดีๆ มัทฉะยามิโตะ
ใช้งานฉันดีนักใช่ไหม นี่กินหญ้าเข้าไป นี่ กินหญ้าเข้าไป นี่นี่ มัทฉะค่ะ
นี่ไงบัว
คะ
แกแอบกินมัทฉะใช่ไหม
ไม่นะคะ
พูดออกมาได้ไงว่าไม่เนี่ยมัทฉะมันเหลือน้อยอะแกแอบกินใช่ไหมไม่เป็นยาซื้อใช่ไหมล่ะเพราะฉะนั้นตอนนี้ไม่ต้องกินข้าวไปถอนหญ้าที่สนามให้เดี๋ยวนี้เพราะหญ้ามันยาวแล้วยังไม่ต้องกินข้าวนะไปทำงานเลย
ค่ะ
มาแอบกินได้ไง ฉันจำปริมาณของฉันได้
นี่บัว พอดีว่าวันนี้เนี่ยคุณอายเขาอยากกินไข่ดาวแต่บังเอิญแก๊สหมดแล้ววันนี้ร้านแก๊สก็ปิดด้วยงั้นฉันขอให้แกเนี่ยไปยืนตากแดดทอดไข่ดาวจนไข่เนี่ยมันสุกก็แล้วกันนะ
ฮะกลางแดดเนี่ยนะ
เออนี่แกกล้าขัดคำสั่งคุณอายหรือไงฮะ ไป
โอ้ยร้อน
คุณอายคะคุณอายคุณอายคุณอายเป็นอะไรหรือเปล่าคะคุณอาย
คิว เมื่อกี้ฉันเห็นใครไม่รู้ว่าที่ไม่ใช่บัวคิว
คุณอายคะใจเย็นก่อนค่ะคุณอายน่าจะตาฝาดนะคะนี่บัวค่ะ ใจเย็นนะคะคุณอายค่อยๆไปดีกว่าค่ะคุณอายคุณอายคะ
อีกไม่กี่วันแล้วสินะ ฉันก็จะได้กลับมาใส่ชุดสีแดงของฉัน และอิสรภาพของฉันก็จะกลับมา ถึงวันนั้นเมื่อไหร่ ฉันแก้แค้นแน่
เฮ้ย อะไรนะ บัว
คะ
แกอยู่ที่นี่นานแล้วเหรอ
ก็อยู่สักพักแล้วนะคะ
สักพัก แล้วแกเห็นใครแถวสระน้ำบ้างไหมอะ
มีแค่ฉันนะคะ
ฮะ มีแค่แกงั้นเหรอ
ค่ะ
โอ๊ย บัว ฉันเผลอทำแว่นกันแดดตกอะเธอช่วยลงไปเก็บแล้วเอาไปไว้ที่โต๊ะทำงานให้ฉันหน่อยนะ
ค่ะ
ก็ทำได้นี่
ในที่สุดอ่ะฉันก็ได้กลับมาใส่ชุดสีแดงของฉันสักที ถ้าครบ1 นาทีเมื่อไหร่นะ เสร็จฉันในยายไอ
โอ๊ยยายบัวแกทำบ้าอะไรของแกเนี่ยเฮ้ยบัว
ตบเนี่ยสำหรับที่แกให้ฉันกินเปลือกกุ้งและตบเนี่ยสำหรับที่แกให้ฉันไปงมหาของในสระแล้วก็ ตบนี้คืออิสรภาพของฉัน
บัว ฉันขอโทษนะบัวฉันขอโทษจริงๆอะแกอย่าทำอะไรฉันเลยนะ
ขอโทษเหรอ ฉันอดทนมานานละกับพินัยกรรมบ้าบอของพ่อเนี่ย วันนี้ ฉันก็ได้มรดก50 ล้านขึ้นมาละ ฉันกับแกขาดกัน
ก็แม่แกมีชู้เองไม่ใช่เหรอพ่อถึงทำพินัยกรรมแบบนี้ขึ้นมา
พินัยกรรมบ้าบออะไรห้ามใส่ชุดสีแดง
ก็แม่แกใส่ชุดสีแดงหนีตามชู้ไงล่ะพ่อเลยทำทุกคนในบ้านใส่ชุดสีแดงเนี่ย
แล้วมันเกี่ยวกับพินัยกรรมด้วยเหรอพินัยกรรมโง่ๆห้ามใส่ชุดสีแดง
ถ้าแกไม่ทำตามอ่ะก็ไม่ได้มรดกแค่นั้นแหละ
สัญญาโง่ๆ พินัยกรรมโง่ๆห้ามใส่ชุดสีแดงแล้วก็ให้ฉันเป็นแม่บ้าน1 ปีเนี่ยนะ วันนี้มันจบแล้วล่ะ
ยี่บัว
คุณอายคะ ถ้าคุณบัวเขาไม่ใช่แม่บ้านแล้วทำไมคุณอายต้องมีสัญญาด้วยล่ะคะ
ก็มันอะไม่อยากให้ฉันประจานแม่มันไงล่ะว่าแม่มันมีชู้ก็เลยมีสัญญาบ้าๆแบบนี้ขึ้นมา เฮ้ย
โอ๊ย
ทำไมแกถึงยังอยู่อ่ะฉันผลักแกตกน้ำแล้วไม่ใช่เหรอแกต้องตายสิ
คนดีๆอย่างฉันน่ะไม่ตายง่ายๆหรอก ฉันจะบอกให้นะจริงๆฉันน่ะไม่ได้มีชู้เลย วันที่ฉันใส่ชุดสีแดงเนี่ยพ่อเธอไล่ฉันออกจากบ้านเพราะว่าเราทะเลาะกัน แล้วคนที่มารับฉันน่ะคือลูกพี่ลูกน้องของฉันเอง สรุปแล้วอะพ่อเธอนั่นแหละเป็นคนเข้าใจผิด
แต่ก็ช่างเถอะค่ะแม่ ฉันกับแม่ไม่ติดใจเอาความอะไรหรอกนะ ในเมื่อฉันได้มรดก50 ล้านขึ้นมาละ ฉันอะจะไปเริ่มต้นชีวิตใหม่กับแม่ อ๋อแต่ฉันก็มีอีกอย่างหนึ่งที่อยากจะทำอะ รอแป๊บนะ
อะไร
ไอ้บัวอะไรของแกเนี่ย
ชอบกินมัทฉะมากไม่ใช่เหรอนี่ไงกินหญ้าปั่นไปแทนแล้วกันนะ
บัวฉันไม่กินนะบัวบัวขอโทษ
บัว ปล่อยเขาไปเถอะ ยังไงยังไงเราอยากจองเวรจองกรรมเลยนะ ไหนๆเราก็ได้มรดกแล้วไปใช้ชีวิตของเราดีกว่าตามประสาแม่ลูก ฉันอโหสิกรรมให้นะ อายแล้วต่อจากนี้ไปเราสองแม่ลูกหวังว่าจะไม่โคจรมาเจอกันอีก
ไปค่ะแม่
ขอโทษจริงๆจ้ะขอโทษค่ะ
คุณอายคะ ไม่เป็นไรนะคะ
เดินทางปลอดภัยครับ ใครโทรมา เอ้า แม่นี่นะ ฮัลโหลครับแม่ โทรมาหาผมแต่เช้าเนี่ยมีอะไรหรือเปล่าครับ ฮะ จะให้ผมไปดูแลกิจการแทนป้าไก่ แม่ไม่ได้พูดเล่นใช่ไหม ได้ครับเดี๋ยวผมจะรีบกลับบ้านเลยนะครับ Yes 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 ในที่สุดวันนี้ก็มาถึง วันที่ไอ้ช็อปจะไม่ต้องมาเป็นรปภ.อีกแล้ว สวรรค์มีตาจริงๆคนทำดีมันต้องได้ดีสิวะ ต่อไปนี้ไอ้ช็อปคนนี้ คงจะต้องไปใส่สูทผูกไทนั่งห้องแอร์เย็นๆเซ็นเอกสาร เฮ้ย เรามาผิดที่ป่ะเนี่ย ก็ถูกแล้วนี่นะ โถเอ้ย ไอเราก็นึกว่า ป้าไก่จะมีกิจการใหญ่โต ที่ไหนได้ กิจการร้านก๋วยเตี๋ยวนี่เอง ทำยังไงเนี่ย อุ้ยร้อน ไปไหน ทำยังไงเนี่ยโอ้ยตายตายตาย นึกว่าจะได้นั่งห้องแอร์เย็นๆชีวิต
กินก๋วยเตี๋ยวป้าไก่ดีกว่า ป้าไก่อยู่ไหนอะ ทำไมมีแต่ตาลุงคนนั้นน่ะ
Coconut milk ใครเอานมมาไว้ตรงนี้เนี่ย เฮ้ย เอ้ากะทิ
ป้าไก่ไปไหนล่ะคะ
เอ่อ ป้าไก่ ไปดีแล้วครับ
ฮะป้าไก่ไปดีแล้วโอ้ ป้าไก่ไม่น่าเลยอ่ะ
คุณครับ ป้าไก่แกไปปฏิบัติธรรมครับ แกละทางโลกแล้วแกก็เลยให้ผมมาช่วยดูแลกิจการนี้ต่อครับ
โอ้ยตกอกตกใจหมด แต่ก็สาธุกับป้าเขาด้วยนะคะ แต่สูตรป้าไก่อร่อยอยู่แล้วให้ใครทำก็อร่อย
งั้นวันนี้รับอะไรดีครับ
งั้นฉันเอาเล็กแห้งพิเศษหนึ่งที่จ้ะ
ได้เลยครับเชิญนั่งรอเลยเดี๋ยวผมจัดการให้
จ้า
จัดการให้ จัดการอะไรวะ อุ้ยร้อนร้อน อุ้ย เล็กแห้งพิเศษ ไม่อยาก ถ้วย นี่อ๋อ มีถ้วยมีเส้นก็ต้องเอาเส้นไปลวกสิ ลวกหม้อไหนเนี่ย หม้อไหนก็เหมือนกันนั่นแหละ งัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัดงัดกระแทงงัดกระแทงงัดกระแทงงัดโอ้ย นี่เอ้ย หมูลูกชิ้น <laughs> ครบ ถูกไหมนะ หมูมีเดียมแรก็ไม่เลวมั้ง <laughs> แต่คงไม่ดี ทำไมมันนานแบบนี้เนี่ยโอ้ยโอ้โหร้อน โอ้ยทำไมมันร้อนแบบนี้เนี่ย
จะไหวไหมเนี่ย
แหมเส้นหมูลูกชิ้นต่อไปผักอ๋อ ใส่แค่ไหนเนี่ย ใส่หมดเลยละกัน วันนี้ละ
จะรอดไหมเนี่ย
ซีอิ๊วดำซีอิ๊วขาวต่อไป ได้แล้วครับ ทานให้อร่อยนะ
เดี๋ยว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  เล็กแห้งเหรอคะ
ใช่ครับตรงตามบีฟเป๊ะเลย
คุณคะมันไม่ใช่แบบนี้อ่ะดูสิเส้นแข็งมากเลยอ่ะฉันกินไม่ได้นะคะแบบเนี้ย
ก็คุณสั่งเส้นเล็กแห้งพิเศษไม่ใช่เหรอครับผมก็ทำแห้งพิเศษให้พิเศษพิเศษเลยครับแห้งมาก
แต่แบบนี้มันกินไม่ได้เลยค่ะเส้นมันแข็งมาก งั้นฉันขอเปลี่ยนเป็นเล็กน้ำก็ได้ค่ะ
ได้ครับเดี๋ยวจัดฮือ
เล็กแห้ง แห้งแล้งเลย
แม่ สั่งแห้งจะกินน้ำ เดี๋ยวจัดให้ โอ้โอ้ ล้อโอ้โอ้ใส่ซ้ายขวา
ตรงนี้เลยค่ะ
โอ้
โหคุณอะไรกันเนี่ยดูสิน้ำล้นเหมือนน้ำท่วมเลยเนี่ยเมื่อกี้ก็แห้งแล้งเชียวนี่จะประชดฉันใช่ไหมทำไมถึงทำแบบนี้อ่ะฉันจะมากินก๋วยเตี๋ยวอร่อยอร่อยอ่ะฉันไม่กินแล้วอะไรกันเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนดิคุณทำแบบนี้ได้ยังไงเนี่ยสั่งแล้วก็ต้องกินสิคุณอยากได้แห้งผมก็ทำให้อยากได้น้ำผมก็ทำให้โอ้ยอะไรกันเนี่ย เงินก็ไม่จ่าย
ป้าไก่จ๋า
จ้าไหว
แล้วป้าไก่ไปไหนอะ
อ๋อ ป้าไก่ไม่อยู่จ้า
จะสั่งอะไรดีเนี่ย
สั่งได้เลยเนี่ยป้าไก่สอง
อร่อยเหมือนกันหรือเปล่าเนี่ย
เหมือนกันเป๊ะ
งั้นฉันเอาหมี่ขาวขอเน้นผักเยอะๆหน่อยนะ
มีข่าวเน้นผักใช่ไหมพี่ชาย
ใช่ใช่ใช่
จัดให้นั่งรอเลยจ้า เส้นหมี่ขาวผักเยอะๆ จัดไป มีขาวมีขาวThe Fresh ยังอยู่ ใส่ผักเข้าไป ใส่หมดแล้ว หม้อไหนนะหม้อเส้นแน่เลย งัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัดโอ้ตาย ได้แล้วครับ Enjoy eating
เอ้ยพ่อค้า อะไรเนี่ย ฉันสั่งเส้นหมี่ขาวผักเยอะๆนี่อะไรเนี่ย
เส้นหมี่ขาว เน้นผักไงครับตามบีบเป๊ะ
เฮ้ย ทำไมมันมีแต่ผักเงี้ย โอ้โห นี่ทำอะไรมาให้ผมกินเนี่ย
ก็มีข่าวเน้นผักไงครับก็คุณลูกค้าสั่งแบบนี้ไม่ใช่หรอครับ
นี่พ่อค้า คุณกวนผมใช่ไหม ได้ เอาแบบนี้ใช่ไหม งั้นผม ไม่กินละไปละ
เฮ้ย อีกแล้วเหรอเนี่ย เราทำอะไรผิดอ่ะก็สั่งหมี่ขาวเน้นผัก ก็ทำตามบีบทุกอย่าง ไม่ได้ตังค์อีกแล้ว รับอะไรดีครับลูกค้าคนสวย
เล็กน้ำลวกเส้นนานๆน้ำไม่ต้องล้นถ้วย อีกรอบไหมจ๊ะ <laughs> เล็กน้ำลวกเส้นนานๆน้ำไม่ต้องล้นถ้วย
เล็กน้ำ เส้นนานๆอ๋อ
ลวกเส้นนานๆน้ำไม่ต้องล้นถ้วย
จ้ะตามนั้นแหละจ้ะรอแป๊บนะครับลูกค้าคนสวย
โอเคจ้ะ
โอ <laughs> เค เล็กน้ำลวกน้ำนานๆเส้นเยอะๆอะไรวะ
จะรอดไหมเนี่ย โอ้ย มันนานแบบนี้เนี่ย พ่อค้าจ๊ะทำไมนานจังอะ
จ้าลวกเส้นอยู่จ้า
พ่อค้าได้หรือยังเนี่ย
ใกล้ละจ้าลวกเส้นอยู่
พ่อค้าไม่เอาแล้วเอามาเสิร์ฟเลยหิว
จ้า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 
ไหนจะนานขนาดนั้นแค่ลวกเส้น โอ๊ยพ่อค้านานมาก เสร็จสักทีเถอะ
จ้า ได้ละจ้า ก๋วยเตี๋ยวได้แล้วครับคนสวย
คุณคะ นี่มันอะไรกันเนี่ยฉันว่าฉันบอกละเอียดแล้วนะคะเส้นเล็กลวกนานๆน้ำไม่ต้องเยอะแต่นี่มันอะไรอะเส้นมันยุ่ยหมดแล้วคุณจะไม่ให้ฉันเคี้ยวเลยเหรอคะรอบที่แล้วก็ทำมาซะแข็งเชียวคุณจะแกล้งฉันใช่ไหมเนี่ย
ก็รอบที่แล้วเส้นมันแข็งไงครับรอบเนี้ยผมก็เลยลวกให้นานๆแล้วเนี่ยน้ำก็ไม่ได้เยอะซะหน่อย
คุณคะที่ฉันกลับมากินร้านคุณเนี่ยคิดว่าคุณจะปรับปรุงตัวนะแต่นี่อะไรอะยังเหมือนเดิมเลยอะถ้าคุณอะทำแบบนี้ต่อไปร้านป้าไก่ไม่มีลูกค้าแน่ฉันว่าคุณอะปิดร้านไปฝึกฝีมือแล้วค่ะทำแบบเนี้ยไม่มีลูกค้าแน่นอนฉันก็จะไม่มากินแล้ว อะไรก็ไม่รู้เนี่ย
ไอ้ช็อป
เฮ้ย
เป็นไงบ้างเนี่ยคิดถึงว่า
เอ้าไอ้ฟุกมาสิวะมานั่งก่อน
โอ้เป็นไงบ้างเนี่ยลืมเพื่อนลืมฝูงหมดแล้วมั้ง
โอ้ยใครจะไปลืมแต่นี่แก ลมอะไรพัดมาเนี่ยมาร้านฉันได้อะ
พอดีฉันมาแถวนี้ว่ะก็เลยจะมาดูกิจการของเพื่อนซะหน่อย
ขอบใจมากนะเว้ย
แล้วเป็นไงวะมาเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวเนี่ย สบายกว่าเป็นรปภปะ
มัน ไม่ได้สบายอย่างที่คิดเลยว่ะ ฉันว่า ฉันทำงานที่ไม่ได้ถนัดอ่ะ ก็เลยทำออกมาได้ไม่ดี ตอนนี้ ลูกค้าป้าไก่หายไปหมดเลยว่ะ
แกก็ใจเย็นๆหน่อยสิวะค่อยๆเป็นค่อยๆไป เป็นนายตัวเองอ่ะก็ดีกว่าเป็นลูกจ้างคนอื่นนะเว้ย นี่นะถ้าฉันมีเงินทุนนะฉันก็กะว่าฉันจะเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวแบบแกอะ
เฮ้ย นี่ แกจะเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวแล้ว แกทำก๋วยเตี๋ยวเป็นเหรอวะ
เป็นดิวะเมื่อก่อนอ่ะแม่ฉันขายก๋วยเตี๋ยวแล้วฉันเนี่ยก็เป็นลูกมือแม่แกเอง
เฮ้ย จริงเหรอ
เออ
ถ้าอย่างนั้น แกมาช่วยฉันทำก๋วยเตี๋ยวได้ป่าวะพอดีอ่านหนังสือแล้วมันไม่มีบอกเลยอะ อย่างงี้นะถ้าฉันได้กำไรอะจะแบ่งแกเอง
นี่แกพูดจริงปะเนี่ย
จริงดิ
เฮ้ยงั้นฉันเอาด้วยเว้ย
ถ้างั้นฉันจะเปลี่ยนชื่อร้านเป็นรปภก๋วยเตี๋ยวรูปหล่อ
เฮ้ยเจ๋งเจ๋ง
เจ๋งเจ๋งเจ๋ง
ชอบอ่ะ งั้นฉันมาช่วยเลยนะ
วันนี้เลยสอนฉันเลย
ได้ ไปเข้าครัวเลย
ไม่พึ่งแล้วไอ้หนังสืออะไรเนี่ยโอ๊ย
อะไรเนี่ยเฮ้ย ไปพร้อมยัง
พร้อมแล้วจับหม้อเองร้อนเลยเนี่ยตอนเนี้ย
ไปร้อนอะไรขนาดนั้น เออ ไปลวก
ลวกลวกอะไรอ่ะ
โอ้ย เนี่ยถ้าจะลวกนะต้องใส่ผักก่อนใส่ผักแล้วก็ใส่เส้นแล้วก็ไปลวก เอาลองดู
อ๋อ ใส่ผัก
เออ
เดี๋ยวใส่ผักนะ
ถั่วงอกอะไรใส่ไปเออ
ถูกไหม ขนาดปริมาณเท่านี้ถูกไหม
เออได้
ได้นะ
ก็แล้วแต่ลูกค้าถ้าเขาสั่งผักเยอะๆก็ใส่ให้เยอะๆไป
อ๋อใส่ผักเสร็จ
ใช่
แล้วก็ใส่เส้น
ใส่เส้นเอาเส้นใส่เลย
เอาเส้นใส่เลย
ใช่เพราะผักมันจะได้ไม่ลอยไง
อ๋อ
นึกออกไหม เออ
ลวกนี่ ลวกนานไหมอะ
ลวกจนกว่าผักมันจะสุกอ่ะ
ผักสุก
เออเนี่ยเริ่มสุกแล้วเนี่ย
อ๋อ
สุกแล้วใส่ถ้วยเลย
ประมาณนี้นี่เอง
อืม
หยิบถ้วยหน่อยสินั่นนั่นนั่น เออ ก็คือใส่ไปเลยใช่ไหม
ใส่เลยแล้วก็
เดี๋ยวฉันหยิบลูกชิ้นกับหมูให้นะ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน เนี่ยก๋วยเตี๋ยวเนี่ยเวลาแกจะเสิร์ฟลูกค้าแกใส่น้ำกระเทียมเจียวด้วยนะเพราะว่าเส้นมันจะได้ไม่ติดกัน
อ๋อ
เอออย่าลืมนะ
เออจริงด้วยจริงด้วย
เออ
อ๋ออย่างนี้นี่เอง
เออเนี่ยน้ำกระเทียมเจียว
ใส่เยอะไหม
ใส่พอประมาณ
ประมาณ อืม โอเคแล้วก็
น้อยไปใส่อีกนิดนึง
อ่า
นี่
อ๋อเอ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 อขอบใจมากเว้ยต้องคนเยอะไหมอะ
เออ เอ้ยไม่ต้องคนเยอะคนพอดีพอดีเส้นจะได้ไม่ติดกัน
อ๋อโอเคประมาณนี้นะ
เออเนี่ยได้ละ
แล้วอย่างงี้ก็ ทำไงต่อ
ลูกชิ้นหมู
ลูกชิ้นหมูอ่ะได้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 
เออ ลวกเลยไป
เฮ้ยแล้วอย่างงี้หมูกับลูกชิ้นอะต้องลวกนานไหมอะ
ลวกพอดีพอดีเนี่ยให้มันลอยก่อนแล้วค่อยตักขึ้นมา
อ๋อต้องรอดูมันลอยใช่ไหม
เออ ใช่
เฮ้ยนี่ไงลูกชิ้นลอยน้ำแล้ว
เออรอแล้ว
เอาเลยนะ
หมูสุกยังด้วยดี เออสุกแล้วใส่ไปเลย
โอเคอ๋อประมาณนี้นี่เอง
เออ ก็แค่นี้เองทำก๋วยเตี๋ยวไม่ยากหรอก
อืมเฮ้ย
เออ
ดูดีว่ะ
เห็นไหม
เออ แล้วต้องทำไงต่อเนี่ย
ทีนี้ก็ใส่น้ำซุปเลย
เออเออได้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  น้ำซุป ถ้วยไหนวะอันนี้นะ
เอาอันนี้ตัวนี้เออน้ำใส อันนี้น้ำตก
อ๋อ
เออ ดูน่ากินขึ้นเยอะเลย
เฮ้ย
เออ
น่ากินว่ะฟุกเอ็งแม่งสุดยอดว่ะ
เห็นไหม
แล้วเสิร์ฟได้เลยปะ
ทีนี้ก็โรยผักชีก่อน
อ๋
จะได้หน้าตาน่ากิน
อ อ๋อเออใช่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 
เออ แค่นี้แหละแล้วก็ไปเสิร์ฟ
ยังไม่ใส่ ต้องใส่เยอะไหม
ใส่พอดีพอดี
โอเคประมาณนี้นะ
เออเนี่ยน่ากินละเห็นปะ
เฮ้ย
นี่
สุดยอดว่ะเออเออเออ
เดี๋ยววันหลังแกก็ทำแบบเนี้ย
อืมเฮ้ยขอบใจมากนะเว้ย
เฮ้ยไม่เป็นไร รอบนี้ก็ทำให้เหมือนเดิมนะ
เออได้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 
น้อง
ครับ
พี่ยังไม่ค่อยเข็ดอ่ะ วันนี้ พี่ขอลองเส้นเล็กถ้วยหนึ่งดิ
ได้สิครับรอบเนี้ยฉบับปรับปรุงครับผม
อืมเอาเหมือนเดิมเหมือนเดิมนะ
เส้นเล็กน้ำใช่ไหมครับ
เออ
ได้ครับ นั่งรอเลยครับ
อืม
อย่าลืมนะเว้ยทำให้เหมือนฉันทำอ่ะทุกขั้นตอน
เออได้
เออ
ว่าแต่ ทำอะไรก่อนนะ
ผักเนี่ย
ผักโอเคไป ผักกับเส้นพร้อมกันจำได้
ผักได้ไม่ลอย
โอเค ก๋วยเตี๋ยวหมู น้ำได้แล้วครับ
อืม ขอบคุณนะ
พี่เป็นผู้ใหญ่บ้านหรือเปล่าครับ
เหมือนนะเนี่ยทรงเหมือนเหรอ
เหมือนมากเลยครับ ไม่ใช่ใช่ไหม
ไม่ใช่ หน้าตาอย่างนี้ผู้ใหญ่บ้านนะ พูดไปเรื่อย อืม รอบนี้มันทำดีเว้ย โอ้
ดูทรงเหมือนผู้ใหญ่บ้านเลย เอา น้องสาวมานี่ก่อนสิครับ ตอนนี้ ร้านก๋วยเตี๋ยวของพี่ปรับปรุงสูตรแล้วนะเหมือนป้าไก่เป๊ะเลย
คุณคะ ฉันจะบอกอะไรให้นะคะ การทำงานทุกอย่างอะต้องอาศัยประสบการณ์ เหมือนกับการลวกก๋วยเตี๋ยวเนี่ย ถ้าเราลวกทุกวันเราก็จะมีความชำนาญค่ะ ขอแค่อดทนรอ แล้วก็ใส่ใจกับทุกถ้วยของลูกค้า แค่นี้เองค่ะ ง่ายๆ
ขอบคุณมากเลยนะครับที่คอยมาอุดหนุนร้านของผม ถึงแม้ว่า จะไม่ค่อยจ่ายตังค์ก็เหอะ
ฉันจะบอกอะไรให้นะคะ จริงๆแล้วอ่ะ ฉันเป็น spy ของป้าไก่ ป้าไก่ให้ฉันมาจับตาดูพี่ คอยสอดส่องความเรียบร้อยภายในร้านจ้ะ
อ๋อ ที่แท้ก็เป็นอย่างนี้นี่เองว่าแต่วันนี้สั่งอะไรดีครับ
งั้นวันนี้ฉันเอาเล็กแห้งหมู ไม่เอาน้ำนะจ๊ะ
ได้เลยครับจัดไปผมจะลวกเส้นให้แห้งกริบเลย
ไม่เอาเหมือนวันแรกนะจ๊ะ
<laughs> จ้ะนั่งรอได้เลยนะครับรอสักครู่
จ้า
พี่โฟกพี่เล็กแห้ง